สวัสดีครับ ช่องบ่าว ด่อนคนโก้ครับ มื้อนี้มันไหลมองอีกคือเก่าแล้วครับ ไหลมองรอบแลงครับ บรรยากาศรอบแลงครับ 4 โมงแลงครับ มาถ้าเบิ่งนำกันนะครับ ว่ารอบนี้สิมีปลาหยังครับ ว่าสิหาปลามื้อกินแลงครับ สิได้บ่ ถามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มองสองชั้นนี่คือเก่าครับมื้อนี้ครับ มองสองชั้น 18 เซนกับ 8 เซนครับ มาถ้าเบิ่งกันครับว่ารอบนี้สิมีปลาหยัง รอติดตามบัตรสาวขึ้นเฮือนะครับเด้อ ครับ ครับ พี่น้อง อันนี้ลมดีครับ ลมพัดก่อแซงครับ ดังวีวีครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับนี่ นี่ครับ มองสองชั้นครับนี่ ครับ บรรยากาศครับ กกน้ำก็มีครับ กกน้ำอยู่ริมโขงครับ ไมยราบครับ ครับ ประเทศลาวครับ ทางนั้นครับ เบิ่งเรือประเทศลาวครับ ขับมาใกล้บ้านเฮาครับนี่ นี่ของต่างชาติครับ มาไวครับนี่ครับ สงสัยเมายามั้งครับนี่ เขาบ่ย้านโควิดนำเฮาครับ เขาเข้ามาใกล้บ้านเฮา สงสัยเมายาครับ ขับเร็วครับ อันตรายครับนี่ นี่ครับ เรือลาวครับ ธงชาติด้วยครับ พี่น้องทางฝั่งลาวครับ เพิ่นกู้มองแล้ว แล้วเพิ่นก็ขับมารอบบ้านเฮานี่แหละครับ เพราะว่าทางบ้านเพิ่นน้ำมันไหลแฮงครับ เพิ่นก็ขี่รอบฝั่งมา เพิ่นก็กลับคืนมาบ้านเพิ่นครับนี่ เพราะว่าน้ำทางบ้านเพิ่นมันไหลแฮงครับ เพิ่นก็เลยมารอบริมฝั่งโขงบ้านเฮาขึ้นไปครับ มาครับพ่อพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ วันนี้ครับ ว่าสิมีปลาหยังครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับ ขอครับ นี่ครับตัวแรกครับ โอ้ปลาแคครับปลาแคปลาแค นี่ปลาแคครับนี่ แคหน่อยครับ แคหน่อยครับ มาอีกแล้วครับนี่ครับ ที่สอง ที่สามครับ เบิดแล้วครับ โอ้ ดีครับ สามโตครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนึงครับ กดยากหน่อยนึงครับ เพราะว่า ลันครับ นี่ครับ สามโตครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ มีปลาแคครับ อันนี้ปลาออดครับ คลิปนี้เราไว้ส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องครับเบิ่งคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นะครับ เดี๋ยวเทปคลิปลงเรื่อยๆแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อฝากติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นำเด้อครับเด้อ นี่ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ ไปครับ